จุดเริ่มต้นคืองานเลี้ยงหงเหมิน ผู้หญิงคนหนึ่ง เพราะทำให้ผู้คนในบ้านเกิดยุ่งเหยิงกำลังถูกกดอยู่บนโซฟาเพื่อสอบสวน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามเธอกลับนิ่งมาก แม้แต่มีท่าทีเหยียดหยามเล็กน้อย บอกว่าสิ่งที่เธอทำไม่ผิด ท่าทีอันยโสเช่นนี้ทำให้ผู้ชายคนนี้กลายเป็นคนงงได้ทันที เขาไม่เข้าใจว่าการทำร้ายผู้อื่นทำให้สถานการณ์ยุ่งเหยิงทำไมยังกล้าพูดอย่างมั่นใจ และผู้ชายคนนี้ก็คือซ่งชีเหนียนที่เธอเลี้ยงดูด้วยมือของเธอเอง ผู้หญิงคนนี้สามารถทำตัวเก่งได้ขนาดนี้ แน่นอนว่ามีเหตุผล เธอชื่อซ่งเวินอิง เดิมที่เป็นเยาวชนต้นแบบ แต่กลับประสบเหตุเข้ามาในนิยายเล่มหนึ่ง หากต้องการกลับสู่โลกความจริง เธอจะต้องทำภารกิจสุดเพี้ยน ก่อนวันเกิดอายุ 23 ปีของเธอ ให้พระเอกซ่งชีเนียนที่อยู่ตรงหน้า มีค่าความไร้กาจถึง 100 แล้วในฐานะนางร้าย จะถูกพระเอกที่มืดมิดจนหมดสิ้นฆ่าเธอด้วยมือของเขา เพื่อจะทำภารกิจให้สำเร็จและหลุดพ้นจากหนังสือ แต่ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่ 6 เดือนก่อนวันเกิดแล้ว ค่าความไร้กาจของซ่งชีเหนียนยังติดอยู่ที่ 71 ไม่ขึ้นไม่ลง เธอกระวนกระวายใจเหมือนมดบนกระทะร้อน สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของการทำภารกิจล้มเหลว คือถูกระบบลบออกไปอย่างตรงไปตรงมา นั่นไม่ใช่การตายเพียงครั้งเดียวในหนังสือ มันไม่ง่ายอย่างนั้น แต่คือการหายไปจากทุกโลกอย่างสิ้นเชิง เพื่อเอาชีวิตรอดเขาจึงต้องทำใจให้แข็งแกร่ง เพิ่มขนาดยาจำนวนมาก ทำร้ายซ่งชีเหนียนอย่างโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรม การทรมานทั้งด้านจิตใจและร่างกาย แต่ปัญหาคือซ่งชีเหนียนคนนี้เหมือนจะเข้าใจความรักซ่งเวินอิงที่นี่ด่าจนปากแห้งคอแห้ง เขากลับไม่เคลื่อนไหวแม้ว่าเขาจะร้ายขึ้น เขาโกรธจนให้ซ่งชีเหนียนคุกเข่าลง ต้องการใช้ความอดสูสุดขีดกระตุ้นเขา ดูเขาสิ อ้าวเจ้าของอย่ากลัว ตรวจพบค่าความไร้กาจความคืบหน้าเชื่องช้าเหมือนหอยทากทำให้ซ่งเวินอิงแทบคลั่งไปเลย เขาคิดไม่ออกว่าทำไมต้องทั้งตีและด่า ผลลัพธ์ยังแย่กว่าการให้เขาคุกเข่า ขณะที่เขาคิดไม่ตกอยู่ การกระทำถัดไปของซ่งฉีเหนียนทำให้เขาเจอรหัสผ่านทันที เขาให้ซ่งฉีเหนียนมานวดเท้าให้ ต้องการที่จะดูถูกเขาต่อไป ตอนแรกซ่งฉีเหนียนก็ค่อนข้างซื่อสัตย์จนถึงขั้นนวดได้ ยังให้ความรู้สึกดีอยู่ แต่พอนวดไปนวดมา มือของเขาก็เริ่มไม่อยู่กับที่ขึ้นไป นางเอกกำลังจะระเบิดอารมณ์ เสียงเตือนจากระบบกลับดังเหมือนประทัดในวันปีใหม่ ดังขึ้นมา ใครให้คุณมาจับขาของฉัน จับไปมาอย่างไร้ระเบียบ เจ้าของระบบ ค่าความไร้กาจเพิ่มขึ้นอีก 3 คะแนน ตอนนี้เป็น 75 คะแนนแล้ว นางเอกเข้าใจในทันที ที่แท้เจ้าหนุ่มนี่ชอบแบบนี้นี่เอง การตีหรือด่าทั่วไปสำหรับเขาแล้วมันก็แค่เรื่องเล็กน้อย เท่านั้นที่มีความคลุมเครือเช่นนี้ และความรู้สึกอยากครอบครองที่ดูถูก ถึงจะสามารถกระตุ้นค่าความไร้กาจของเขาได้ จนในที่สุดก็รู้ว่าค่าความไร้กาจนี้ไม่ใช่ความเกลียด แต่เป็นค่าความต้องการครอบครองที่ผิดปกติ เมื่อเข้าใจจุดนี้แล้ว นางเอกเหมือนเปิดทางรู้แจ้งเห็นจริง ตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์ แต่ในใจเขานั้นจริง ๆ แล้วรู้สึกขัดแย้งมาก ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเขาทั้งแสดงบทเป็นนางร้าย นางร้าย และในขณะเดียวกันก็อดไม่ได้ หลังจากที่ทำให้เขาเสียหน้า ก็แอบส่งยาให้เขา เขาคิดว่าตนเองทำได้อย่างไร้ที่ติ แต่ไม่รู้ว่าซ่งชีเหนียนรู้มาก่อนแล้ว ยาที่เขาซ่อนอยู่ในตู้ เด็กหนุ่มที่ดูเหมือนเชื่องคนนี้ รู้ถึงทุกสิ่งที่เขาพูดไม่ตรงกับใจ และภายนอกแข็งแกร่งแต่ภายในอ่อนแอ เขาเก็บสะสมอย่างเงียบๆ ความอบอุ่นที่เขาส่งมา ความหลงไหลในใจจึงยิ่งลึกซึ้งขึ้น ขณะที่ซ่งเวินอิงกำลังขบคิด ว่าจะทำอย่างไรในการกระตุ้นต่อไป ในขณะที่ซ่งชีเหนียน ปัญหาใหม่ก็ได้มาหาถึงที่ แม่ของเขาที่มีแต่ความคิดอยากจะเกาะกลุ่มคนมีอำนาจ ก็ได้จัดการนัดบอดให้เขาอีกครั้ง เป้าหมายในครั้งนี้ คือคุณชายตระกูลเซินที่เป็นที่รู้จักในเมืองไหเฉิง เพื่อบังคับให้เขายอมตาม แม่ของเขายังใช้การเรียนของซ่งฉีเหนียน มาข่มขู่เขา ถ้าเขาไม่ไป ก็ให้ซ่งชีเหนียนถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยซ่งเวินอิงโกรธจนกัดฟัน เขาสามารถทำร้ายซ่งชีเหนียน แต่คนอื่นทำไม่ได้ ยิ่งไม่สามารถทำลายอนาคตของเขา ในที่สุดเขาจึงต้องตอบรับ แม่เขาสั่งให้เขาใส่ชุดราตรีชั้นสูงจากชาแนลไปงานเลี้ยงซ่งเวินอิงตั้งใจจะตัดชุดทิ้ง แต่กลับพบว่าชุดหายไปอย่างไร้ร่องรอย ที่แท้ซ่งชีเหนียนได้ยินการสนทนาของพวกเขามานานแล้ว ลอบซ่อนชุดเอาไว้ เขาไม่อนุญาตให้น้องสาวใส่ชุดนี้ไปเจอผู้ชายคนอื่น คืนงานเลี้ยงการกุศลซ่งเวินอิงใส่ชุดของตัวเองไปนัดหมาย แน่นอนว่าเธอเพิ่งถึงสถานที่จัดงาน ก็เจอกับคนเมื่อครั้งก่อน คุณชายเฉินที่ถูกซ่งชีเหนียนทำร้าย เผชิญหน้ากันโดยบังเอิญ คุณชายเฉินดูหมิ่นเธอต่อหน้าทุกคน คำพูดหยาบคาย ขณะนั้น คู่ดูตัวของเธอเซินสู้ไปปรากฏตัวขึ้น เหมือนอัศวินแห่งความยุติธรรม กล้าหาญออกมาช่วยเธอ ทั้งสองคนกำลังเผชิญหน้ากัน ในหัวของซ่งเวินอิง กลับนึกถึงเสียงแจ้งเตือนของระบบขึ้นมาได้ ค่าความไร้กาจตอนนี้อยู่ที่7ซ่งเวินอิงถึงกับงงซ่งชีเหนียนไม่ได้มาที่สถานที่เลย ทำไมค่าความไร้กาจถึงขึ้นได้ไกลล่ะ หรือว่าได้ติดกล้องวงจรปิด เขากำลังสงสัยอยู่ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดอีกครั้ง คุณชายเฉินใช้ความได้เปรียบของตัวเอง เป็นแขกผู้มีเกียรติที่คุณลุงลี่เชิญมา อวดดีและหยิ่งโส แต่ในวินาทีถัดมา มีคนที่ดูเหมือนคนรับใช้โผล่ขึ้นมากระทันหัน โดยตรง สั่งให้คนเอาคุณชายเฉินออกไปทันที คุณหนูซ่ง แต่คุณชายของบ้านฉัน เป็นแขกที่เชิญมา คุณคิดว่าตัวเองคืออะไร คนทั้งหลายพากันเดา คุณชายลี่ผู้ลึกลับคนนี้ คือใครกันแน่ ในขณะนั้น เงาร่างที่คุ้นเคยจากชั้นสองค่อยๆ เดินลงมาซ่งเวินอิงเงยหน้าขึ้นทันทีที่เห็นก็ช็อก คนที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ลึกลับที่สุดในเมืองไห่ทายาทผู้สืบทอดคนเดียวของตระกูลหลี่ที่มีเกียรติที่สุด กลับเป็นคนที่มีอำนาจในสวรรค์ เขาสามารถเรียกสวรรค์ให้มาอยู่ในอำนาจของเขาซ่งฉีเหนียนที่ยอมรับทุกอย่าง ที่แท้เขาไม่ใช่คนที่ไม่มีบ้านอยู่เล็กน้อย แต่เป็นทายาทของตระกูลมหาเศรษฐี เขายินดีที่จะอยู่กับตระกูลซ่ง ทนทุกๆอย่างนี้ เพียงเพื่อจะปกป้องเขาเท่านั้น มองเห็นซ่งฉีเหนียนที่มีพลังเต็มที่อยู่ตรงหน้าซ่งฉีเหนียนที่มีแววตาที่แปลกหน้า นางเอกซ่งเวินอิงรู้สึกมึนงงอย่างสิ้นเชิง เขาตลอดเวลาคิดว่าตัวเองเป็นนักล่าที่ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด แต่ไม่คาดคิดว่า เขาเองกลับเป็นเหยื่อที่ถูกมังกรจ้องอยู่ ตอนนี้ลูกหมาน้อยได้กลายเป็นหมาป่าสีเทาขนาดใหญ่ เขาจะสามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ไหม หรือจะพูดว่าเขาจะสามารถมีชีวิตอยู่ถึงวันที่ภารกิจสำเร็จหรือไม่ รู้สึกผิดบ้างหรือเปล่า ฉันไม่ได้อยากซ่งฉีเหนียน พระเอก ก่อกวนงานนัดบอดของฉัน ทำร้ายฉัน คู่ดูตัว เธอยังคิดว่า เธอไม่ผิดใช่ไหม ฉันไม่ได้อยาก คนคนนั้นน่ะ ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลยซ่งฉีเหนียน พระเอก เราไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลย ใครให้สิทธิ์เธอกล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของฉัน ในฐานะที่มาอยู่ในตัวละครในหนังสือ เป้าหมายของฉันคือ ก่อนถึงอายุ 23 ปีของฉัน ในวันเกิด บังคับให้พระเอกกลายเป็นคนไร้กาจให้เขาถูกนางเอกช่วย พี่สาว กว่าหลายปีนี้ กลับไม่มีความรู้สึกอะไรกับฉันเลย ไม่มีเลยเหรอ ไม่มี ไม่มีเลยแม้แต่น้อย ตรวจพบเป้าหมาย ค่าความดำมืด1ค่าความดำมืดปัจจุบัน 71 ยินดีด้วยผู้ใช้ ใกล้เข้ามาแล้วที่เธอจะกลายเป็นคนร้ายกาจโดยสมบูรณ์ซ่งฉีเหนียน พระเอก ถูกฆ่าในหนังสือ แผนการกลับสู่โลกจริง เข้าใกล้อีก1ก้าวค่าความดำมืดของฉัน ติดอยู่ที่ 70 ผ่านไป1ปีแล้ว ในที่สุดก็เริ่มเคลื่อนไหว วันเกิดอายุ 23 ปี เหลือเวลาอีกครึ่งปี ถ้าไม่สำเร็จ ฉันจะถูกระบบกำจัด กำจัด หมายความว่า ฉันตายในหนังสือ ก็กลับไปไม่ได้ที่โลกแห่งความจริง ฉันจะไม่อยู่ในโลกใด จะไม่มีอยู่เลย ขอโทษนะซ่งฉีเหนียน ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้มันเกินไป ถ้าพี่สาวไม่ชอบฉัน ทำไมต้องพาฉันกลับบ้าน เพราะว่าในสายตาของฉัน เธอเติบโตอย่างแข็งแรง ไม่อย่างนั้น ตามเนื้อเรื่องเดิม ตอนเด็ก เธอถูกคนในตระกูลซ่งทำร้ายจนเกือบตามัวนะ ระบบฉันไม่อยากทำแล้ว ซ่งฉีเหนียนจริงๆ น่าสงสารเกินไป เรื่องการทำร้ายคนนี้ ฉันทำไม่ได้ เจ้าของ ฉันไม่เตือนเธอนะ ระบบถ้าตัดสินว่าเธอมีอารมณ์ด้านลบ จะถือว่าเธอยอมแพ้ภารกิจ แบบนี้จะถูกกำจัดนะ ยังไงก็หลีกไม่พ้นการถูกกำจัด ไม่ได้ไม่ได้ ชีวิตสำคัญซ่งฉีเหนียน เธอจะต้องทำอย่างไรกับเธอ เธอเกลียดฉัน อย่าโทษฉันนะ ก็สุดท้ายแล้ว ฉันไม่ได้ดูถูกเธอ ฉันก็จะต้องตาย ฉันไม่อยากตาย ฉันพาเธอกลับบ้าน แค่เพราะว่าฉันเบื่อเกินไป ในสายตาของฉัน เธอกับแมวป่ากับสุนัขจรจัด ไม่มีความแตกต่างเลย เข้ามา คุกเข่า พี่สาว ทำไมฉันรู้สึกว่า อากาศเย็นเจี๊ยบ เขาจะไม่ ตอนนี้ จะฆ่าฉันใช่ไหม เธอไม่ต้องคิดมากหรอก ก็คือเพราะเธอในปีนี้ ไม่เคยตั้งใจ ดังนั้นความก้าวหน้าของงานนี้ จึงหยุดนิ่ง แต่ว่า อย่าเลย เจ้าของ เธอจริงๆอยากไหม มีชีวิตอยู่ ซ่งฉีเหนียน เธอคิดว่าฉันเอาเธอกลับบ้าน เพราะชอบเธอ ความชอบของเธอ ก็ถูกจนเกินไปนะ ความชอบของเธอ ก็ถูกจนเกินไปนะ อะ ระบบเธอกำลังทำอะไร เขาจะตีฉันหรือเปล่า ระบบ เธอเหยียดเขาขนาดนี้ รอให้เขาดำมืด แน่นอนว่าจะฆ่าฉันเป็นคนแรกเลย เจ้าของอย่ากลัวเลย ไม่ใช่นะ เธอดูเขาสิ เฮ้ยเจ้าของอย่ากลัวเลย ตรวจพบค่าดำมืด เธอรีบตอบไปเถอะ เฮ้อ ค่าดำมืดนี้ก็เพิ่มขึ้นแล้ว แล้วฉันเมื่อกี้ตีเขาขนาดนั้น ด่าก็ไม่มีประโยชน์ ฉันเมื่อกี้ แค่เตะเขาเบาๆ เตะเขาหนึ่งที ค่าดำมืดก็สูงขึ้นแล้วซ่งฉีเหนียน ฉันจริงๆไม่เข้าใจเธอเลย เฮ้อ เฮ้อ มันคือการดูถูกเหรอ นี่มันดูเหมือนจะทำให้เสียหน้ามากใช่ไหม ค่านี้จะดำขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม คงจะขึ้นได้เรื่อยๆใช่ไหม เอระบบ เธอพูดถึงพระเอก วันนี้บาดเจ็บหนักขนาดนี้ ถ้าไม่จัดการมัน จะตายไหมนะ เจ้าของ เธอจะไม่ไปอีกหรอกนะ ไปส่งยาให้เขาหน่อย เขาคือพระเอก บาดแค่นี้ไม่ตายหรอก ขอเธอนะเจ้าของ อย่าทำเรื่องเกินความจำเป็นบ่อยนักเลย พระเอกในช่วงแรกควรได้รับความทรมานที่ไม่ใช่มนุษย์ มิเช่นนั้นจะดำขึ้นได้ยังไง จะถูกนางเอกช่วยฟื้นตัวได้ยังไง ใน5 ปีนี้ คือเธอมักจะใจอ่อนเสมอ เพิ่งไปรังแกคนมา แล้วก็ไปให้ความอบอุ่นกับคน นี่จึงทำให้ค่าดำเพิ่มขึ้น1 ปีไม่เปลี่ยนแปลง ฉันแอบทำ ก็ไม่ได้ให้เขารู้ ในใจของเขา ฉันยังเป็นคนที่ใจร้ายอยู่ พี่สาวเลวจริงๆ ระบบ รีบออกจากระบบเถอะ อย่ามายุ่งกับฉันเลย ฉันหาช่องยาไม่เจอแล้ว เธอลองไปหาดูสิ พี่สาวเธอได้รับบาดเจ็บ แกล้งทำได้ดีมากนะ ถ้าไม่ใช่ว่าฉันรู้5 ปีนี้ ฉันทำกับเธอไม่ดีขนาดไหน ฉันเกือบจะเชื่อแล้ว เธอจริงจังใส่ใจฉันแล้ว ให้เธอไปหาก็ไปหาสิ พูดเยอะแยะทำไม นี่ล้วนเป็นของพี่สาว หลังจากกลั่นแกล้งฉัน ส่งให้ฉันแบบลับๆ พี่สาว เธอน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะทำยังไงดี เธอรู้ไหมว่าน้าชายของเธอ มีสัมพันธ์กันมากแค่ไหน ถึงได้ติดต่อคนได้ จะแนะนำคุณชายเฉินให้เธอ เธอก็ดีนะ ทำให้คนโกรธแบบเต็มที่ แม่ฉันรู้ ตั้งแต่พ่อฉันตาย เธอไปยุ่งเกี่ยวกับน้าชายของฉันหลังจากนี้ เธอก็จะกลัวทุกวัน ถูกน้าชายไล่ให้ออกจากบ้าน แต่เธอคิดจะอิงจากการขายลูกสาว การแต่งงานช่วยพยุงตระกูลซ่ง คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะในที่สุดฉันกับตระกูลซ่งก็ไม่มีความรู้สึกเลยสักนิด ไม่มีเลยซ่งเหวินอิง เธอคิดว่าบ้านที่เธออาศัยอยู่ตอนนี้ ทุกบาททุกสตางค์ที่เธอใช้ มาจากไหน ทั้งหมดนี้ฉันให้เธอ ยังต้องควักเงินจากกระเป๋าฉัน เธอจงเชื่อฟังฉันอย่างดี ไปหาคู่ได้แล้ว เข้าไปยุ่งกับคนรวย ช่วยน้าชายของเธอโดยเร็ว มิฉะนั้น ฉันจะระงับค่าใช้จ่ายของเธอ ดูสิว่าเธอจะยังชีพได้ยังไงซ่งฉีเหนียนเจ้าคนไร้ค่า แม่ ฉันแนะนำว่าเธอควร ไม่ควรทำเพื่อคนแปลกหน้า ต่อตัวเอง ลูกสาวแท้ๆ ถ้าไม่อย่างนั้น เธอจะถูกตระกูลซ่งทำให้หมดสิ้น หลังจากตายไป แม้แต่คนเก็บศพก็ไม่มีเลย เธอนี่น่ารักจริงๆ เธอกล้าสาปฉันเลยเหรอ ถ้าเธอกล้าทำ ไม่ฟังคำฉัน เธอกับซ่งฉีเหนียน น่ารักจริงๆ รีบออกไปจากที่นี่เถอะ ฉันจะหาคนใหม่ให้เธอ หาคนใหม่ คนในตระกูลซ่งชอบกันขนาดนี้ คนรวยใช่ไหม งั้นฉันจะทำตัวเป็นคนรวย ปรากฏตัวอยู่ข้างๆพี่สาว หลิงถิงที่โง่เขลาเพื่อครอบครัวซ่งที่ให้ความหวังกับเธอกลับกลายเป็นขายลูกสาวแท้ๆของตัวเองไป ความใกล้ชิดและความห่างเหิน แยกไม่ออกแล้ว เธอไม่หลับในตอนกลางคืน มาเขย่าประตูห้องฉันทำไม ฉันได้ยินห้องพี่สาว มีเสียง คิดว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น เขาเป็นห่วงฉันขนาดนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไง เขายังเกลียดฉันไม่ทัน ฉันต้องไม่ถูกหลอกลวงโดยภาพลักษณ์ของเขา ฉันจะมีปัญหาอะไรได้ เธออย่าเล่นละครอยู่ที่นี่เลย ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง เพราะเธอเป็นห่วงฉันขนาดนี้ งั้นเธอในตอนกลางคืน ก็อย่าหลับเลย ไปห้องน้ำ เอาเสื้อผ้ามาซักเถอะ เธอให้ซ่งวนอิงคนนี้ น้องน่ารักช่วยรับโทรศัพท์ให้ฉันหน่อย หาไม่เจอฉันเลย ก็เลยมาหาเธอใช่ไหม ส่งโทรศัพท์ให้ฉันหน่อย ดูสิว่าเธอจะพูดอะไร ซ่งวนอิงฟังฉันนะ อังคารหน้ามีงานการกุศล ให้เธอสวมช็อปแบรนด์เช่นชาน นี่คือเธอ โอกาสสุดท้าย แบตหมด ทำอะไรอยู่ รีบไปซักเสื้อผ้าเถอะ โอ้ โอ้ใช่แล้ว ต้องทีละชิ้น ใช้มือซักนะรู้หรือเปล่า ไม่ได้ พี่สาว ต้องเป็นของฉันเท่านั้น ยินดีด้วยผู้ใช้งาน ค่าการมืดเพิ่มขึ้น10ค่าการมืดรวมในปัจจุบัน วัน5วัน5ขอให้ผู้ใช้งานตั้งใจต่อไป ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมค่าการมืดถึงได้ เพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ หรือว่า แค่เพราะว่า ฉันให้เขาซักเสื้อผ้าด้วยมือ เขาก็รู้สึกถูกดูถูก โอ้ย คนนี้ช่างยากที่จะเข้าใจจริงๆ ระบบไม่รู้ นี่เกินกว่าที่ระบบจะวิเคราะห์ขอบเขต พี่สาว เป็นอะไรไป ไม่มีอะไร เรื่องของฉันไม่ต้องเป็นห่วงเธอหรอก ยังไม่รีบอีกเหรอ ไปซักผ้าซะ ช่างเถอะ จะขึ้นยังไงก็ช่างเถอะ ขอแค่เพิ่มค่าความชั่ว ล้วนเป็นเรื่องดี อยากให้ฉันใส่ชาแนลจะไปนัดบอดใช่ไหมฉันตัดเสื้อผ้าไปแล้วฉันอยากเห็นว่าเธอจะให้ฉันไปได้ยังไง เสื้อผ้าของฉันล่ะ จำได้ชัดเจนฉันวางไว้ข้างบน หรือว่าถูกซ่งชีเหนียนเอาไปซักแล้ว พี่สาวยังไม่ได้นอนตอนดึกขนาดนี้พี่สาวอย่าห่วงฉันเลยฉันจะซักให้เสร็จเร็วๆนี้ใครสนใจเธอกัน เธอเห็นหรือเปล่าชุดชาแนลชุดหนึ่งนะคือคุณอาปิ่งถิงนะที่พูดถึงชุดนั้นใช่ไหมใช่แล้ว ไม่มีงั้นเธอพูดอะไร ถ้าเธอเห็นจำไว้ว่าต้องบอกฉันนะพี่สาว เธอจะใส่จริงๆเหรอชุดนั้นไปนัดบอดเหรอ ซ่งชีเหนียนฉันแนะนำให้เธออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของฉันซักผ้าของเธอให้ดีเถอะ ข้างๆพี่สาว มีฉันคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ฉันบอกไปแล้วฉันไม่ไปงานปาร์ตี้แล้วฉันหาเสื้อผ้าไม่เจอไม่ไปก็ไม่ไปแล้วโทรผิดหมายเลขแล้ว ไม่มีนะน้ำเสียงของหลิงถิงทำไมมันแปลกจังงั้นเธอมีเรื่องอะไรอยากคุยกับฉันสัปดาห์หน้าเธอไปงานกับฉันไหมงานที่จัดโดยตระกูลลี่งานเลี้ยงการกุศลฉันไม่ไปอย่าทำตัวไม่รู้จักดีชั่วนะเธอคิดว่างานเลี้ยงการกุศลของตระกูลลี่ใครๆก็ไปได้ไปเข้าร่วมได้เหรอ ซ่งเวินอิงฉันขอเตือนเธอไปเข้าร่วมในตอนนั้นคนที่จะไปงานเลี้ยงการกุศลจะต้องรวยหรือมีศักดิ์ศรีเป็นเพราะเธอทำมาเป็นหลายชีวิตยากที่จะเข้าหาถ้าไม่ใช่ตระกูลลี่ต้องประกาศผู้สืบทอดจะให้ถึงตาได้ยังไงตระกูลซ่งของเรา ถ้าเธอบอกมาแล้วฉันเข้าไม่ถึงยังจะให้ฉันไปทำไม ฉันได้ช่วยเธอแล้วคัดเลือกเรียบร้อยแล้วกลุ่มบริษัทเซินนั้นเซินซูไปอายุใกล้เคียงกับเธอตำแหน่งของตระกูลเซินในไห่เฉิงก็จัดว่าเป็นอันดับต้นๆตอนนั้นลุงของเธอจะช่วยเชื่อมต่อเธอเธอในตอนนั้นเข้าใกล้เซินซูไปสำเร็จในการแต่งงานเข้าไปอยู่ในตระกูลเซินเธออยากทำอะไรก็ทำเถอะฉันกับลุงของเธอรับรองว่าจะไม่สนใจเธอแต่ถ้าไม่เชื่อฟังล่ะ ซ่งชีเหนียนเธอไม่แคร์เขามากเหรอถ้าไม่อยากให้เขาอยู่ถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยเธอก็ทำตามที่ฉันบอกเธอเชื่อฟังและไปทำเธอจะออกจากเรียนเหรอนั่นมันแย่มากโดนทำร้ายก็พอเธอจะไม่สามารถเรียนหนังสือไม่ได้เลยนะ แม่ เธอนี่ช่างเป็นเช่นเคยต่ำทรามและไร้ยางอาย
ดี
ฉันจะไปเอง พี่สาว เธอมีอะไรหรือเปล่า เธอทำได้ไหม ไม่ไปนัดบอดเหรอ ฉันเมื่อกี้ได้ยินในห้องนั่งเล่น คุยกันเรื่องนั้น ซ่งฉีเหนียน เธอมายุ่งวุ่นวายเรื่องของฉัน ไม่มี ฉันแค่ทำเป็น ขอโทษนะ ว้าว ตัวละครหลักน่าประทับใจ เพิ่งเริ่มออนไลน์ ก็ได้เห็นความน่าตื่นตาของเธอ ที่จริงฉันก็แค่แกล้งทำ แกล้งทำที่ไหน ฉันกำลังแสดงเป็นคนที่แปลกประหลาดมาก ฉันรู้สึกผิดมาก ซ่งชีเหนียนแล้ว เขาเป็นห่วงฉันขนาดนี้ ฉันถึงกับไปดูหมิ่นเขา เธอทำได้ธรรมชาติมาก ไม่ได้เห็นความรู้สึกผิด ไม่ใช่ ฉันรู้สึกผิดมาก ฉันจริงๆแล้วเลวมาก ยินดีด้วยนะเจ้าของ ค่าเป้าหมายการมืดมน วันที่ปัจจุบัน 6 กรุณาเจ้าของทำต่อไปนะ เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ฉันขอแนะนำเธอ ดูแลตัวเองให้ดี อย่าแทรกแซงเรื่องของคนอื่น พี่สาวที่ดี ฉันรู้แล้ว เธอควรจะ แล้วความรู้สึกผิดที่พูดไว้นั่นล่ะ ความรู้สึกผิดทำให้ฉันกลับบ้านได้ พี่สาว ไม่รู้จักมหาเศรษฐีอาของทายาทตระกูลลี่ จะเหมาะสมไหม ปีน้อย เธอกลับบ้านตระกูลลี่ได้ไหม ฉันดีใจมากจริงๆ เดิมที อยากจะหาตัวเธอ ก็เลยพาเธอกลับบ้าน แต่เธอดันต้องอยู่ที่ ข้างๆลูกสาวของตระกูลซ่ง ก็ไม่รู้ เธอเป็นยังไงกันแน่ สามารถทำให้เธอยอมแพ้กับหลายปีที่ผ่านมาอาของทายาทตระกูลลี่ พี่สาวสำหรับฉันสำคัญกว่าทายาท เธอยิ่งอามันพิเศษขนาดนี้ งั้นรอให้เลิกงานเลี้ยง หลังจากจบแล้วนะ ฉันจะหาจังหวะพบเธอสักหน่อย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ คือควรจะอยู่ที่งานการกุศล ประกาศว่าเธอเป็นคนของตระกูลลี่ สถานะทายาท คุณปู่ออก เรื่องของฉันเธออย่าไปยุ่ง พี่สาว ฉันมีแผนการของตัวเอง ซ่งเวินอิงอยู่ที่นี่ เธอเด็กขี้เกียจคนนี้ ทำไมมาช้าขนาดนี้ พี่สาว เธอมาถึงแล้วจริงๆ พี่สาว อยากจะซ่อนไว้ แอบชื่นชมอยู่คนเดียว เด็กขี้เกียจไปไหนมา มาถึงช้าขนาดนี้ คืนนี้สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนคืนนี้ ถ้าเธอไม่สามารถเข้าหาได้ คุณชายเฉินซินซูไป ดูสิว่าจะจัดการเธอยังไง หากไม่กลัวเธอทำร้ายซ่งฉีเหนียน ส่งผลกระทบต่อการทำภารกิจของฉัน ฉันคงไม่โกรธขนาดนี้แน่ เธอได้กำไรนะ คุณชายเฉินมีเงินมากมาย มีสถานะสูง หน้าตายังดีขนาดนี้ สวยไหม ไม่รู้สึกว่าแย่กว่าซ่งชีเหนียนมาก ยังทำหน้างงอยู่ทำไม รีบไปเถอะ ไปเร็วๆ ทำไมถึงเป็นเธอ ตัวน้อยน่ารัก ทำไมฉันถึงได้เจอเธอทุกที่ เจอเธอได้ทุกที่เลยจริงๆ อีกแล้วสินะ เรื่องครั้งที่แล้ว ฉันยังไม่ได้ตามเอาความกับเธอ แต่เธอก็ดีจริงๆ กลับไปฟ้องคนเลวก่อนเลย ดูเหมือนว่าน้องชายฉัน คราวที่แล้วยังเบาอยู่เลย เธอยังกล้าอีก ที่มีหน้าตาเหมือนหมู โอ้อวดในที่สาธารณะซ่งเหวินอิง ถ้าวันนี้ฉันไม่ลงโทษเธอสักหน่อย ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉัน ลงโทษฉัน เธอมีสิทธิ์อะไร จะถือว่าตัวเองเป็นอะไร เธอ ทำไมถึงไปตีผู้หญิง โอ้ อย่ามาทำตัวเป็นคนบริสุทธิ์ต่อหน้าฉัน ทำตัวบริสุทธิ์กับฉัน บอกให้เธอรู้ไว้ โอ้ที่นี่มีคนเยอะแยะ ใครไม่รู้กันล่ะ แม่เธอ เพื่อหาเงินให้ส่งเธอขึ้นเตียงกับคนอื่น กี่ครั้งแล้ว คงจะเน่าไปนานแล้ว เธอกล้าตีคุณชายเฉินได้ยังไง ตระกูลเฉินนั้นเป็นของเรา จะไปขัดใจได้หรือ ยังไม่รีบไป ขออภัยคุณชายเฉิน เธอบ้าไปแล้วเหรอ คนที่ควรขอโทษคือเขา คุณชายเฉิน ในที่สาธารณะ แบบนี้ไม่มีมารยาทเลย นี่คือวิธีการสอนของตระกูลเฉิน ของเธอเหรอ นี่คือวิธีการสอนของตระกูลเธอเหรอ เซิ่งซู่เป่ย เธออยากให้ฮีโร่มาช่วย เธอก็ต้องมองดูบ้าง คนที่อยู่อีกฝั่งคือใครนะ ดีแล้วเธอไม่ใช่ฮีโร่ เธอเป็นคนที่ใครๆก็สามารถเข้าหาได้ ตัวน้อยน่ารัก ระวังคำพูดของเธอหน่อย ไม่อย่างนั้น ฉันไม่รังเกียจที่จะสอนเธอ ว่าแต่จะเคารพผู้หญิงอย่างไร นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ผู้ชายสองคนแย่งผู้หญิงคนเดียว ผู้หญิงคนนี้คือใครนะ ถึงได้ทำให้คุณเซิ่งเซินต้องออกหน้าให้เขาแล้ว มาเถอะ มาดูให้หมดเลย ก็คือผู้หญิงคนนี้ เธอรู้จักสามรอง รู้ว่าเราเป็นคุณชายเซิ่ง มีคู่มั่นด้วยนะ ยังปีนขึ้นเตียงคุณชายเซิ่ง ปีนขึ้นเตียงเลย ถ้าเธอพูดจาไร้สาระอีก ฉัน เป้าหมาย ค่าความมืด1ค่าความมืดปัจจุบันคือ7 ขอให้เจ้าของระบบพยายามต่อไป อะไรเธอไม่เข้าใจผิดใช่ไหมซ่งเหนียนไม่ได้อยู่ที่นั่น ค่าความมืดหนึ่งจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเพิ่มขึ้น โปรดอย่าถามถึงความสามารถของระบบนี้ การตัดสินของฉันจะไม่มีผิดพลาด คนมา ไล่เขาออกไป คุณชายเซิงเธอไม่รู้เหรอ นี่คือสถานที่ของใครนะ ตระกูลลี่แห่งไห่เฉิง ครอบครัวเขาไม่รู้ สูงกว่าบ้านเธอ สูงกว่าหลายเท่าเลยนะ ฉัน คุณลี่ ปู่ลี่ แขกผู้มีเกียรติที่เชิญมาอย่างเป็นทางการ เธอซินสวี่ไป เธอมีคุณสมบัติอะไร ขับฉันออกไปได้ยังไง คุณซ่ง แต่ท่านชายที่บ้านฉัน แขกผู้มีเกียรติที่เชิญมา เธอนี่เป็นอะไร ยังกล้ารังแกเธออีก ขับเขาออกไปให้ฉัน ฉันเป็นอะไร ฉันคือคุณลี่ ปู่ลี่ แขกผู้มีเกียรติที่เชิญมาอย่างเป็นทางการ ท่านชายที่บ้านเธอ เป็นอะไร ยังกล้าขับฉันออกไปอีก ท่านชายที่บ้านฉัน แต่เป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลลี่ ทายาท มีคุณสมบัติไหม ขับเธอออกไป เข้าใจผิด ต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แน่ๆ กับท่านชายที่บ้านเธอ พูดอะไร เธอเป็นแบบนี้ เธอเรียกท่านชายของเธอ ออกมา ฉันจะคุยกับเขาได้ไหม เธอแค่ ยังเหมาะที่จะพบท่านชายที่บ้านของเราอีก ทำหน้างงอยู่ทำไม ยังไม่รีบลากเขาไปอีก อ้า พี่สาว ต่อไปจะไม่มีใครสามารถรังแกเธอได้อีก